ในที่สุด แม่งก็โหวตเกมนี้มาอีกแล้ว ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่การรายการ Thehunt Hunter Caster Gaming นะครับผมอยู่กับผม The Hunter และเกมที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับก็คือ Five Nights at Freddy's ภาค สาม อีกแล้วนะครับนะ อ่าเสียตังค์อีกแล้วไง เออ ก็นะก็เป็นไปดังตามผลโหวตนะครับนะ นี่ผมแปลให้ดูแล้ว นี่ โหวต Five Nights at Freddy's ภาค สาม อีกแล้วนะครับนะ คือมันเป็นอะไรกับเกมผีวะ เดี๋ยวผมตั้งโหวตเป็นสองเกมเลยว่าเกมผีทั้งนั้นเลยเอาไหม อย่าหาเรื่องทรมานจะทรมานจิตทรมานใจมาก <laughs> จริงๆนะ คือ คนเขาชอบดูผมกรีดเหรอกรีดการ์ดกรีดแบบกรีดการ์ดวิดไว้อะ คือแบบอะไรเงี้ยครับเนี่ยโอเค เหมือนเดิมครับผม เล่นสองคืน คืนถ้าผ่านก็แล้วไปถ้าไม่ผ่าน มามากกว่าสี่ ถ้าคืนเดียวไม่ผ่านมากกว่าสี่ครั้ง <laughs> ปิดโปรเจกต์ทันทีนะครับนะ โอเค คลิปนี้เป็นไงกันนั้น เราไปดูกันในคลิปกันเลยครับผม let's go new game อะไรเนี่ย coming soon Fur เอ้ย Fazbear Fright The Horror Activation คืนแรก อืมเปิดมาก็โทรมาเลย อันนี้อะไรเนี่ย เคยดูเขาเล่นนะครับ อันนี้เหมือนเป็นระบบ อ่า รีบูตระบบ อันนี้ อ่า มันจะเป็นกล้องนะฮะ กด map toggle ก็คือสลับมุมกล้องไป ยุงกัด โอ้ย แป๊บ อ่า แต่ละมุมกล้องนี่มันก็ มันก็จะโผล่ โผล่ไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ map มันไม่ค่อยมีอะไร ไม่มีค่อยมีอะไร อันนี้กดเล่นเพื่อล่อนะครับผม cooldown ประมาณห้าวิ ห้าหรือหกนี่แหละ เออ อืม คืนแรกก็ไม่มีอะไรครับ มานั่งฟังโฟนกะ นั่งฟังโฟนกายบ่นไป นะ เล่นล่อแม่งเลย มามา มามา ตีสองแล้วครับท่านผู้ชม ป่านนี้ ให้ เป็นเสียงไอไอบีบีนะครับผม หรือว่าบอลลูนบอย นะ ไอชิ้นนี้เป็นอะไรกับบอลลูนบอยป่ะ ไอ springtrap ตัวเนี้ย เห็น เอ่อ เขาเรียกกัน springtrap นะ ไม่รู้ใช่ป่ะ springtrap ป่ะ น่าจะ springtrap อืม ชิวๆครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับ วันนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึง อะไรมัน คือมันจะเข้ามามุมนี้เหรอ cam เก้า cam สิบ อันนี้ cam แปด แปดตรวจ เฮ้ย ไม่ใช่ จะผวนนะ ไม่เอา ตีสี่แล้วท่านผู้ชม ไปดูใน ไอ้นี่ to seal a vent double click the vent cam button คือ double click ที่ปุ่ม ปุ่มเลือก เลือกมุมกล้องนะฮะ เป็นการปิดช่องลม ดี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 รอรอกูรู้มึงไม่มาหรอก คืนแรก easy ครับผม ตีห้าแล้วท่านผู้ชม <laughs> ชิวว่ากูหันมากูตกใจอีกหุ่นเฟเฟไอเฟดดี้ตรงนี้จังเลยนะ <laughs> เนื้อข่าวว่าคืนนี้มันโหดใช่ไหม นี่ cam หก หกโซกปี เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เอาไม่อยากไม่อยากไม่อยากเอาไม่เอาไม่เอาเด็กอยู่อยู่เด็กดูเยอะ เด็กดูเยอะ ไฮ ฮัลโหล อารอน แล้วก็หกโมงครับผม ผ่านคืนแรกไปได้ด้วยดีครับผม ผมว่าคลิปนี้อาจจะแถบเป็น <laughs> สามคืนนะ ผมมีความคิดอยู่ แถบเป็นสามคืนดีไหม โอ้โห แสบแก้วหู อุ้ย Mangle Quest อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ให้เดินไปเรื่อยๆ เก็บ body part อย่างเงี้ยเหรอ อ่า เก็บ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 ให้ Mangle หน่อยครับผม Mangle เป็นหุ่นปกตินี่สวยนะ น่ารักอยู่นะ เป็นหุ่นที่ค่อนข้างดูดีก็ ในตระกูล toy ฮะ แต่เนื่องจากว่านางอยู่ pirate ไอช่องไอเขาเรียกว่ามุมมุมเล่นเด็กแม่งก็เลย ไอเด็กเปรต โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ คืนที่สอง ผมว่าคืนที่สองมันต้องมีประเด็นแน่เลยวะ มันต้องมีประเด็นอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่ อ้าว นี่ไง springtrap เอามันหายไปไหนอ่ารอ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 ออกไปรอออกไป มันกลับมาไหมเออกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเปิด เราเปิด เราเปิด เราเปิดตรงนี้ เออ เปิดล่อไป อ่า แล้วมันก็จะอยู่ดิ เออ เออ เราเราเราก็จะล่อล่อมันไปช่องนี้ กด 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 เรียบร้อย มันไปไหม มันไปไหม เฮ้ย ไปว่ะ เฮ้ย ไปหรือเปล่า โอ้ย มันกลับมาอยู่นี่ รอมันมานี่ เออ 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 ก็คอยดูให้ดีๆครับ มันไปไหม เฮ้ย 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 audio error reboot device audio device reboot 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 เร็วๆเลย เราไม่รู้ว่ามันจะมาโผล่มาตอนไหน เฮ้ยเหี้ยเอาเนี่ย เฮ้ย กดออกดิเออ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ว้าย ไอบีบี ไอบีบีเย็ดแม่งไม่เชื่อเอ้ยวัน ventilation error เฮ้ย เฮ้ยรีบ reboot reboot โอ้โห reboot ช้าจังละมึงโอ้ยยี่แม่งเล่นกูเข้าแล้วยี่แม่งอยู่ไหนของมันวะ อยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะ ฮะ มันอยู่ไหนอะ ช่องลม ช่องลมมีไหม ช่องลม ช่องลมไม่มียี่แล้วมันอยู่ไหนวะ เอ้าเอาเชี่ยอูอูอู อูผู้เตียผู้เตียจริงๆ ผู้เตีย มันอยู่ไหนวะ มีไหมแถวไหนวะอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่กล้องแถวเนี้ย อ่า อ่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอ่อ รอแม่ง รอแม่งออก รอเสือ รอเสือ มันต้องอยู่แถวนี้เนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเราบอกอย่าบอกนะอยู่ในนะ อยู่ในท่อนี้ไม่เอานะ อยู่ไหนของมันวะ เฮ้ย หายไปว่ะท่านผู้ชม มันหายเลยอะ เฮ้ย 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 ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยเสียงเสียงเสียงล่อเสียงล่อมันเสียงล่อมันเหี้ยรี reboot reboot รี reboot รี reboot โอเคโอเคมันไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันอยู่ไหนแล้วไอ้เป็ดเนี่ยอยู่ไหนวะ map toggle อ่า ในท่อในท่อไม่มี อยู่ไหนวะ โอเค อยู่ไหนวะ ฮัลโหล มันอยู่ไหนอะ
Hello, motherfucker.
เอ้ยเอิบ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 เหี้ยโอ้โห กูพูดไม่เป็นภาษาอะไรยัดแม่มันมันอยู่ นี่ใช่ไหมเราก็เล่น audio ล่อไป ไม่ไม่ไปด้วยนะ ไม่ไปด้วย จ้าเอ๋ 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 เย้มันไปแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ยเปิด เปิด play audio ตรงนี้ แล้วก็ ventilation ventilation error มันจะไปไหมวะ ปิดกล้องมากูเจอปั๊บ อันแน่ ไอ้นี่นี่ ไปตรงนี้ เอ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเชี่ย error อีกไอ้สัส กูโดนไหมกูโดนไหมมึงว่าโดนไหม ดอกนี้โดนไหม ไม่โดนท่านผู้ชม เออ เอาละ ค่อยๆล่อออกไป ค่อยๆล่อออกไป แน่ โอ้โห อยู่อย่างนี้เลยเหรอ ใจเอ๋ ชะแวบ ไม่ต้องมามอง มันไปไหมวะ เฮีย คอมโบนรกเจ็ดแม่ กูอุตส่าห์กดเสียงโลดแล้วจะเปิดมึง โอเคมาเราผมขอแก้มืออีกสัก สักตางนะมาขออีกแก้มืออีกหน่อย ยี่กูดูมือ ทำไมกูไม่ชินกับไอเกมเปรตนี่ทุกทีวะฮะ สวัสดี มันจะมาอยู่แคมนี้ หรือเปล่า เฮ้ยอ่าแขน springtrap อยู่นี่เดี๋ยวเราจะล่อให้ไปอยู่ตรงนี้ เราจะได้มองมันง่ายๆอ่านั่นแหละ แล้วเราก็จะล่อออกไปอยู่แคมนี้ ห้า แล้วมันก็จะไปอ่าเราเราเราต้องล่อให้ไกลๆเราต้องล่อให้ไปไกลๆนะท่านผู้ชม ฮัลโหล มาไหม มามาอ่ากูเห็นแล้วดวงตามันอยู่นี่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหมก็ล่อออกไปไกลๆมันแถวนี้มีปะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะมึงมาท่อ มาท่อปะ ไม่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 ท่อไม่ท่อ เฮ้ยชิบหายออดิโอเลอร์ เอ่อ รีบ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 ต้องรีบครับต้องรีบ ผมเสียเวลามันหามันไม่เจอเนี่ยแหละ อ่าโอเคมันอยู่นี่แล้วเราก็เล่นเพลงให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ หรือเปล่าวะ แล้วมันแล้วแล้วมันไปไหนอะ เนี่ย เนี่ยมันชอบหายท่านผู้ชม นี่ มันชอบหายว่ะ เออกูรอให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนโอเคแล้วก็ camera system ระบบกล้อง อยู่ไหนของมันวะ ท่อเช็คท่อ แหมโอ้โห ซีล ซีลไว้โอเคเดี๋ยวมันก็จะลงมาตรงแถวนี้ รอมันรอมันรอรอมันออกไป แคมเก้า ก็ไม่มี ลองในในท่อในท่อ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย ventilation error เฮ้ย เชี่ยอืมมัน error มัน ระบบบูดจังวะเฮ้ย โอเค โอเคมันอยู่นี่ ขยันล่อเข้า นะฮะ เอ้ยเอ้ยกูไม่ได้จะกดหรอกครับ camera system กูไม่ได้จะ reboot กูจะ reboot ไอ้ชี้นี่ เชี่ยแม่งมาแน่เลยกูพลาดพลาดแล้วพลาดแล้ว รีบรีบซ่อมรีบซ่อมรีบซ่อม reboot reboot เร็วดิ เออ อยู่ไหนของมันวะ โอเค มันยังอยู่ โอเค โอเค อยู่ โอเค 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 เฮ้ย เฮ้ย เอามาอยู่แล้วชิบหายแล้ว มันไปไหนของมันวะ อย่าบอก ขึ้นท่อปะ ขึ้นท่อ นั่นไง ซิล ขึ้นท่อกูก็ซิลซะ แล้วก็มานี่ <laughs> ขยันล่อเขาเจ้ากว่านี้ เออ มันต้องเล่นเป็นระบบหน่อย พอมึงไปไหนวะกูก็จะล่อมึง มึงจะมานี่ไหม มาไหม ถ้ามองมุมนี้ก็ไม่เห็นอะ โอเคแสดงถ้าถ้าสว่างว่าบนี้แสดงว่ามันยังอยู่ โอเค เฮ้ย ว้าย เชี่ยรีบ reboot reboot ออแม่งไปเลย เชี่ย audio device ventilation ก็โดน อุ้ยรีบ reboot ดิ เฮ้ย โอ้โหทำไม reboot ออกมานานจังวะ เออ โอเค มันอยู่ไหนวะ ตอนนี้อยู่ไหน อ่า โอเค มันยังอยู่ cam เก้า โอเค โอเค อยู่ อืม บีบี <laughs> ทำไมกูไม่ชินกับบีบีอ้าวอ้าวเชี่ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว อันแน่ cam เก้าก็ไม่มี งั้นต้องรอใกล้ๆก่อน ตีสี่แล้วท่านผู้ชม ไปไหนของมันวะ เฮ้ย แค่คืนสองมึงเอากูเลยเหรอ โอเคก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูนะ อันนี้คือคลิปนี้คือแถมนะครับ เป็นการเกริ่นเรื่องนะครับผม <laughs> แถมสามคืนแม่งไปเลยไง เออ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่ในคืนที่สามในคลิปหน้านะครับนะ ก็ เอ้ย คืนสามที่ไหนล่ะ คืนสองนะว่าเราจะตอบไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย